มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆนะคะ เชอรี่เข็มอัปสรสิริสุขะ นักแสดงสาวหน้าคม สะกดทุกสายตาอีกครั้งในลุคชุดไทยที่งดงาม มีทั้งอ่อนช้อยสง่างามและเต็มไปด้วยเสน่ห์ความเป็นไทยอย่างแท้จริงค่ะ ด้วยใบหน้าที่หวานปนคม และกิริยาที่นุ่มนวลทำให้ทุกครั้งที่เธอสวมใส่ชุดไทย ไม่ว่าจะออกงานถ่ายแบบหรือว่างานบุญ เชอรี่ก็มักจะกลายเป็นที่จับตามองทันที แฟนๆแห่ชื่นชมกันล้นโซเชียลว่า ราวกับนางในวรรณคดีมีชีวิต ความงามระดับไอคอนแบบนี้แฟนคลับบอกเลยว่าเห็นกี่ครั้งก็ไม่เคยเบื่อค่ะ ชมความสวยของเชอรี่เข็มอัปสรในชุดไทย งามเหมือนนางในวรรณคดี ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ